ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเน้นใช้ชีวิตประจำวัน เน้นในเมืองเดินทางไกลบ้าง แต่ไม่ได้บ่อย ADV 160 ส่วนใครที่เดินทางไกลบ่อยๆ แต่ว่าเน้นทางเรียบก็ Forza 350 ส่วน ADV 350 นั้น สำหรับใครที่เลือกไม่ถูกนะครับ ระหว่าง ADV 160 ADV 350 และ Forza 350 ในคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพ เดี๋ยวจะพามาดูรีวิวนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่าง Forza 350 ADV 350 และ ADV 160 ซึ่งจริงๆ แล้วทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมันเป็นรถคนละกลุ่มคนละคลาสคนละสไตล์กันนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอา 160 ดีไหม แล้วก็ระหว่าง ADV กับ Forza จะเอาแบบไหนดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมัดรวมกันไว้ในคลิปนี้เลย ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วน่าจะตัดสินใจได้แหละว่าตัวเองชอบในสไตล์ไหน แล้วก็ ในรถแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางดีไซน์กันก่อนนะครับ ADV 160 นะครับ ดีไซน์ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าคู่ซ้ายขวาแบบ LED นะครับ หล่อเหลาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไฟหรี่ก็จะติดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาตรงไฟหน้านะครับ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวแยกแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเหมือน หน้ากากนะครับ ด้านหน้าที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ แล้วก็บังโคลนหน้าก็จะเป็นสีดำเช่นกัน ส่วนใน ADV 350 นะครับ ชุดไฟหน้าก็จะแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสไตล์คล้ายๆกันนะก็คือไฟหน้าก็จะเป็น LED ซ้ายขวาเหมือนกัน ไฟหรี่อยู่ข้างบนตรงนี้เหมือนกัน ไฟเลี้ยวก็แยกออกมาไว้ข้างนอกแบบนี้เช่นเดียวกัน ส่วนสีนะครับ สีแดงของ 350 เนี่ยเป็นสีแบบเดียวกันกับตัว 160 เลยนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่แตกต่างก็คือเขาจะมีชุด fairing ตรงนี้ ที่เป็นสีดำนะครับ มันจะคล้ายๆหางตาเนาะ แล้วก็ชุดบังลมซ้ายขวาของ ADV 350 เนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าตัวบังโคลนด้านหน้าของ 350 จะเป็นสีเดียวกันกับของตัวรถ ส่วน Forza 350 นะครับ คันนี้จะแปลกเพื่อนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสไตล์รถของเขาจะเป็นรถทางเรียบเนาะ แต่ว่าก็เอามามัดรวมกันอย่างที่บ้านนั่นแหละ ไฟหน้าของ Forza เนี่ยก็จะเป็นไฟ LED แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไฟหรี่ของเขาจะเป็นเส้นข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็รวมถึงข้างล่างด้วย จะไม่เหมือนเพื่อนๆเขา ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาของ Forza ก็จะมาติดที่กระจกนะครับ ทั้งซ้ายและขวาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Forza ส่วนชิ้น fairing ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็บังโคลนก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกัน ซึ่ง ในปี 2023 สีใหม่ล่าสุดของ Forza เนี่ยจะเป็นชิ้นตรงนี้สีดำด้านล่างสีดำหมดเลยนะ ส่วนบังลมซ้ายขวานะครับของ Forza ชิ้นแก้มตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ บางคนก็ตั้งฉายาว่าเป็นสีแดงของกรมตำรวจนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนจริงๆนะ เหมือนรถตำรวจจริงๆนั่นแหละ แต่ผมว่ามันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ มันดูแปลกตานะครับ ไม่เหมือนสีอื่นๆของ Forza ส่วนบังลมซ้ายขวาชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นพลาสติกสีดำนะครับ รวมถึงข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ชิ้น fairing ที่อยู่ข้างหลังของบังโคลนหน้าเนี่ย ทั้ง Forza แล้วก็ ADV มันจะมีรู ตรงนี้นะครับ เพราะว่าหม้อน้ำเขาอยู่ข้างหลังเนาะใน ADV 350 เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูระบายอากาศให้กับชุดหม้อน้ำอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยทั้ง ADV 350 และ Forza 350 ไม่มีปัญหาแล้วนะครับในเรื่องของความร้อน ต่อมาก็คือตัวชิวหน้านะครับ แน่นอน Forza 350 เนี่ยจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ชิวหน้าของเขาจะเป็นชิวหน้าแบบปรับไฟฟ้านะครับ สามารถ ปรับชิวเนี่ยขึ้นลงได้จากสวิตช์ประกับทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้จากจุดนี้เลย แต่ว่าใน ADV 350 เนี่ยเขาจะยังต้องใช้มือนะครับในการดึงสลักตรงนี้ออกนะครับทางซ้ายขวาแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ ตัว 350 เนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้ 4 ระดับนะครับก็จะมี 4 ล็อกตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นระดับที่สูงที่สุดนะครับ ส่วน ADV 160 เนี่ย เขาจะสามารถปรับได้แค่ 2 ระดับนะครับ อันนี้ก็คือสูงสุดแล้วก็ดึงลงมาต่ำสุดนะครับ ได้แค่ 2 ระดับเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราดูจาก body ของตัวรถจริงอยู่ว่า ADV 160 เนี่ย ตัวชิวมันไม่ได้สูงมาก แต่ว่าตัว body มันเล็กไง ส่วน 350 มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่หน่อย ถึงเขาจะสูงแต่ว่าซ้ายขวายังแคบอยู่ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัดลมดีๆ แน่นอนนะครับ Forza 350 จะตัดลมได้ดีสุด ต่อมานะครับในเรื่องของชุดแฮนด์นะฮะ ตัว Forza 350 เนี่ยก็จะเป็นแบบ Maxi Scooter นะครับ ตัวแฮนด์ของเขาก็จะเป็นโครงเหล็กที่ยื่นมาจากตัวคอรถที่อยู่ด้านใน โดยมีชุดพลาสติกครอบข้างบน แต่ว่าใน ADV 350 จะเป็นแบบตุ๊กตาจับโช้คนะครับ นี่ตุ๊กตาจับโช้คยกขึ้นมาแล้วก็เป็นชุดแฮนด์บาร์เพราะว่าโช้คอัพด้านหน้าของเขาจะไม่เหมือนกันเนาะซึ่งแฮนด์แบบนี้ให้ความแข็งแรงเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ feeling ในการขับขี่ของ ADV 350 แฮนด์มันจะกางออกนะครับ แต่ว่าตัว Forza 350 นี่แฮนด์เขาจะคว่ำเข้ามาหาคนขับ แล้วก็สั้นกว่านะครับ เหมาะที่จะใช้ในเมืองมากกว่าเนาะเพราะว่าตัวแฮนด์มันแคบกว่า แล้วก็ตัวกระจกของ Forza เนี่ยก็สามารถพับเก็บได้นะครับ เห็นมันยาวๆแบบนี้ แต่ว่าใน ADV 350 เนี่ยนอกจากจะมีแฮนด์ที่กว้างกว่าแล้ว เขาก็ยังมีชุดการ์ดแฮนด์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะยิ่งกว้างขึ้นไปอีกนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปขี่ลุยขี่ทางดิน มันก็จะช่วยให้เราสามารถควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ตัวกระจกของ 350 ก็จะติดกับตัวแฮนด์เนาะ แต่ว่าใน ADV 160 เนี่ยจะแตกต่างจาก 2 คันนั้นแบบชัดเจนนะครับ ถึงตัวแฮนด์ของเขาจะเป็นลักษณะคล้ายกับตัว ADV 350 นะ ก็คือเป็นลักษณะแฮนด์อ้วนนะ แต่ว่าตุ๊กตาแฮนด์ของ ADV 160 เนี่ยเขาจะเป็นชุดแฮนด์ที่ถูกยึดกับตัวแกนคอรถที่ยิงตรงมาจากข้างด้านล่างนะครับ คือในบรรดา 3 คันเนี่ยจะมีแค่ ADV 350 เท่านั้นที่เป็นโช้คอัพหน้าคู่ที่ยาวขึ้นมา ส่วนตัว 160 และตัว Forza 350 น่ะจะเป็นโช้คอัพหน้าแบบ telescopic แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีแค่ชุดแผงคอล่างเท่านั้น ทั้งตัว ADV 160 และ Forza 350 แต่ว่าใน ADV 350 นั้นจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ในเรื่องของรายละเอียดช่วงล่างอีกรอบนึงเนาะ ต่อมาในเรื่องของตัวเบาะรถนะครับ ADV 160 เนี่ยจะมีความสูงของเบาะรถอยู่ที่ 78 เซนติเมตรนะครับ จากพื้นนะขึ้นมาที่ตัวเบาะรถเนี่ย แล้วก็มีความกว้างนะครับของคนขับเนาะอยู่ประมาณ 2 คืบ แล้วก็ตัวปลายเบาะของ ADV 160 เนี่ยก็จะทำออกมาให้มันกระชับนะครับ เปรียบเทียบกับมือผมเห็นไหม เขาก็จะทำ slope ซ้ายขวาแบบนี้ลงไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนใน Forza 350 นะครับ ตัวเบาะรถมีความสูงเท่ากันนะครับ ก็คือ 78 เซนติเมตรเท่ากันนะ แต่ว่าความกว้างของเขาจะมีมากกว่ามากนะครับ มากกว่าอยู่ประมาณ 2 คืบกว่าๆเลยสำหรับเบาะคนขับ แล้วก็ความยาวอยู่ประมาณ 2 คืบ แต่ว่าปีกซ้ายขวาของ Forza 350 ตรงนี้จะกว้างกว่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านั่งของ Forza 350 เนี่ยมันจะแหกขาคนขับค่อนข้างเยอะนะ ปีกซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ส่วน ADV 350 นั้นจะมีความสูงของตัวเบาะรถที่สูงมากกว่าเพื่อนเขานิดนึงนะครับ ก็คือ 79.5 เซนติเมตรนะครับ จุดนี้ แล้วก็มีความกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบกว่ากันเลย ส่วนหัวเบาะตรงนี้นะครับ ปีกซ้ายขวาเนี่ยจะมีความกว้างมากกว่าเพื่อนสำหรับใครที่มีความสูงไม่เยอะมากนะครับ ก็ขี่ได้เช่นกัน เพราะว่าตัวปลายเบาะทั้ง 350 160 และตัว Forza เนี่ยเขาจะเป็นแบบ slope ลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถขยับตูดมาไว้ด้านหน้า เพื่อให้ลงเหยียบพื้นได้เต็มเท้า เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการจอดนะครับ แต่แน่นอนล่ะในเรื่องของน้ำหนักตัวมีผลแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างน้ำหนักตัวของ Forza 350 เนี่ยเขาจะมีน้ำหนัก 187 กิโลกรัม ส่วน ADV 350 นั้นมีน้ำหนัก 186 กิโลกรัม ก็จะเบากว่า Forza อยู่ 1 กิโลกรัม แต่ว่าตัว ADV 160 นั้นมีน้ำหนักตัวเพียง 133 กิโลกรัม แน่นอนนะครับ ตัวเบาะรถอาจจะมีความสูงใกล้เคียงกัน แต่ว่าลักษณะท่านั่งของ Forza 350 และ ADV นั้นค่อนข้างจะแหกขาคนขับมากกว่าตัว ADV 160 เพราะฉะนั้น ADV 160 จะขี่ได้ง่ายกว่า และก็สะดวกกว่าแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเน้นการใช้งานในเมืองเนี่ย ADV 160 ค่อนข้างจะได้เปรียบเป็นอย่างมาก ส่วนคนซ้อนนะครับ ADV 160 เนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ เกือบ2 คืบนะครับ แล้วก็ยาวอยู่ประมาณคืบครึ่งได้ แล้วก็ตัวพักเท้าของคนซ้อนนั้น ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะครับ แล้วก็มีลวดลายเหมือนตัว X นะครับแบบนี้ ADV 350 นั้นตัวเบาะ คนซ้อนของเขาจะมีผ้าเป็นตัว X แบบนี้นะฮะ แล้วก็สีของตัวผ้าเนี่ยก็จะเป็นสีเทา มีความกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบกว่าๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ความยาวอยู่ 2 คืบนะฮะ แต่ว่าใน ADV 350 เนี่ยเขาจะมีโหนกตรงนี้โผล่ขึ้นมา ส่วนพักเท้าของคนซ้อนนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปเหมือนกัน แต่ว่ามีขนาดที่ยาวกว่า 160 มากนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงกว่าด้วย ส่วนใน Forza 350 นั้น ความกว้างและความยาวของตัวเบาะคนซ้อนคล้ายกันกับ ADV 350 นะครับ ก็คือมีความกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบกว่าๆแล้วก็ยาว ประมาณ 2 คืบเช่นกัน แต่ผมมองดูแล้วว่าปีกข้างของเบาะ Forza เนี่ยมันจะ slope ซ้ายขวาแบบนี้ เพราะฉะนั้นขาของคนซ้อนจะทิ่มเฉียงเอียงลงมาด้านหน้าแบบนี้ แต่ว่าจะมาติดตรงนี้นะ ตรง fairing ซ้ายขวาของ Forza 350 ซึ่งใน ADV 350 เนี่ยด้านข้างตัวนี้เขาจะทำแคบมากกว่า ส่วนตัวพักเท้านะครับ Forza 350 จะคล้ายกันกับของ ADV 350 เลย แต่ว่า feeling ของคนซ้อนของ Forza 350 เนี่ย ตัว fairing ด้านข้างซ้ายขวาตรงนี้ มันจะมาเบียดขาของคนซ้อนนะครับ แต่ว่าใน 160 สบายเลยนะครับ สบายกว่ามากด้วยนะครับ ถ้านั่งของคนซ้อน ส่วนคนขับนะครับ พื้นพักเท้าของ ADV 160 เนี่ย สามารถเหยียบข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะยันไปทางด้านหน้าก็ได้นะครับ เหมือนกันกับของ ADV 350 ก็จะมีทั้งเหยียบขนานไว้กับตัวพื้นแบบนี้ แล้วก็ยันไปทางด้านหน้าได้ด้วย แต่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีตุ่มตรงนี้นะ เพื่อไว้ให้เราเอาเท้านะครับ เกาะได้แน่นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าด้านท้ายตรงนี้เขาจะปาดเว้าเข้าไปเลย เพื่อให้เราสามารถยืนได้ถนัดนะครับ คือปกติแล้วถ้าเกิดเป็น Forza 350 เนี่ย มันจะติดน่องนะครับ จุดนี้นะ มันจะติดน่องของคนขับนะฮะ แต่ว่าใน Forza เนี่ยก็จะได้พื้นพักเท้าที่ยาวนะครับ รวมถึงมีข้างหลังตรงนี้มาให้ด้วย ถ้าเกิดเราอยากจะ ขี่ในสไตล์รถสปอร์ตนะครับ ก็คืองอขาไปทางด้านหลัง ใน Forza 350 สามารถทำได้ แต่ว่าใน ADV 350 เนี่ย ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ ชุด fairing ด้านท้ายของ Forza 350 ก่อนแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ชุด fairing ท้ายเนี่ยมันจะโป่งซ้ายขวาออกมากว้างกว่า ดีไซน์โค้งนะครับ ไปจนถึงชุดไฟท้ายนะครับ ดีไซน์สวยงามมากเลยแหละ แล้วก็ตัวโลโก้คำว่า Forza 350 เนี่ยก็จะเป็นสีดำ ส่วนไฟท้ายนะครับของ Forza ก็จะเป็นไฟท้ายแหลมนะครับ เป็นแบบ LED ส่วนชุด fairing ด้านท้ายของ ADV 350 นั้นก็จะไม่เหมือนเพื่อน เพราะว่าเขาก็จะมีสีจริงตรงนี้ก็จะมีแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของชุด fairing ด้านท้ายที่เหลือก็จะเป็นสีดำด้าน และสติกเกอร์นะครับของ ADV 350 ก็จะเป็นสีเงินนะฮะเป็นโลโก้นูนสีเงิน ดีไซน์ก็จะแตกต่างจาก Forza ชัดเจนเนาะส่วนไฟท้ายก็จะเป็น Full LED เหมือนกันนะครับไฟท้ายแหลมเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าชุดบังโคลนด้านหลังตรงนี้ของ ADV 350 เขาก็จะแยกไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกมาข้างนอกเนาะแล้วก็เป็นไฟสองป้ายและบังโคลนด้านหลัง ส่วน Forza ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ด้านในโคมไฟท้ายเนาะแต่ว่าชุดบังโคลนด้านท้ายของ Forza เนี่ยมันจะชิดติดกับตัวล้อมากกว่าของ ADV นะ เห็นไหมของ ADV มันจะห่างล้อหลังออกมานะครับ จะออกแนว Enduro หน่อยๆ ส่วน ADV 160 นั้นชุด fairing ด้านข้างของเขา ก็จะโป่งกว้างออกมาคล้ายกันกับของ Forza แต่ว่าเนื่องจากตัว body ของรถของเขาเล็กกว่า ถึงมันจะโป่งข้างออกมาแบบนี้ แต่มันไม่เบียดคนซ้อนไม่เบียดคนขับนะครับ แล้วก็คล้ายกันกับของ ADV 350 คือ fairing ด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็ตัวสติกเกอร์ของ ADV 160 ก็จะเป็นสีเงินเหมือนกัน เป็นโลโก้นูนนะ ส่วนไฟท้ายแตกต่างจากเพื่อนเขานะครับ เพราะว่า ADV 160 ก็จะเป็น เหมือนตัว S นะครับ เป็นแบบ Full LED นะ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะถูกแยกออกมานะครับ จากชุดโคมไฟท้าย แล้วก็จะมีเหมือนกันกับโครงเหล็กนะครับ ที่อยู่ด้านใน แต่ว่าสั้นมากนะครับ สั้นนิดเดียว แล้วก็บังโคลนด้านท้ายก็จะยื่นยาวออกมาแบบนี้ คือถ้าเกิดเราดูด้านท้ายเนี่ยตัว ADV 350 จะมีชุดบังโคลนที่ห่างกับล้อหลังมากที่สุดนะครับ ส่วน ADV 160 ก็รองลงมา แล้วก็ใน Forza 350 ก็จะออกแนวสปอร์ต ออกแนว touring มากกว่า ส่วนต่อมาในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับ ใน ADV 160 เนี่ย เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะบอกสถานะของตัวรถได้ครบนะทั้งความเร็ววัดรอบเครื่อง อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B แล้วก็ใน ADV 160 เนี่ยก็จะมีตัว traction ซึ่งเราสามารถเปิดปิดได้ ซึ่งตัวเลือกออปชันต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงใต้เรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานประกับทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็แต่ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกหลังนะครับ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมี idling stop นะครับ ไฟฉุกเฉิน แล้วก็สตาร์ทมือ ใน 3 คันเนี่ยจะมีแค่ ADV 160 เท่านั้นนะครับ ที่มี idling stop หลักการทำงานของเขาก็คือว่า ถ้าเกิดเราจอดติดไฟแดงเป็นเวลา 5 วินาที ตัวเครื่องยนต์ก็จะดับใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเราบิดคันเร่ง ตัวเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทแล้วก็ทะยานออกไปได้ ซึ่งชุดสตาร์ทของ ADV 160 เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันกับของมอเตอร์ generator นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงในการสตาร์ทเนี่ยจะเบามาก คือแทบไม่ได้ยินเลยแหละ ถ้าเกิดเราบิดคันเร่ง รถก็จะทะยานออกไปได้เลย ส่วนใน ADV 350 นั้น ตัวหน้าจอจะเป็นตัวแบบเดียวกันกับของ 160 นะครับ บอกสถานะต่างๆ ของตัวรถได้เหมือนกันทั้งความเร็วรอบเครื่อง อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B มีฟังก์ชันในการทำงานของตัวหน้าจอเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะเลือกการทำงานของตัวหน้าจอเนี่ย เราสามารถเลือกได้จากจุดนี้นะครับ มือซ้ายของเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้เลย ว่าจะกดขึ้นลงซ้ายขวา Info A Info B หรือแม้แต่เปิดปิด traction ก็สามารถกดได้ในมือซ้ายเลยนะครับ ก็จะมีความสะดวกมากกว่า ADV 160 อยู่พอสมควรนะ คือ ADV 160 ต้องเอื้อมมือมาใช่ไหม แต่ว่าใน 350 เนี่ยก็คือสามารถ control ทุกอย่างในจุดนี้ได้หมดเลย ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ แล้วก็ไฟพาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายขวา แตร แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีแค่ปุ่ม Start Stop Engine และก็ปุ่ม Start มือ จะไม่มี Idling Stop นะครับ จุดนี้จะแตกต่างจาก ADV 160 และ ส่วนใน Forza 350 นะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์แน่นอนนะครับ แตกต่างจาก ADV ชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัวเรือนไมล์ของเขาจะเป็นแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลตัววัดความเร็วและวัดรอบก็จะเป็นแบบเข็มอยู่นะครับ ซึ่งผมว่ามันดูสวยดีนะ ส่วนตัวฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อย่างอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเลือกการทำงานของฟังก์ชันที่อยู่ในตัวเรือนไมล์เนี่ย เราก็สามารถกดได้จากมือซ้ายของเราได้เช่นกันกับของ ADV 350 ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่มีอยู่ในประกับทางด้านซ้ายมือก็จะมีปุ่ม traction นะครับ ปุ่มนี้ที่สามารถเปิดปิดได้จากมือซ้ายได้นะครับ ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไฟพาร์ทนะครับ แล้วก็ ปุ่มนี้ก็คือเลื่อนชิวนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง Info A Info B ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเลือกฟังก์ชันที่อยู่ในตัวเรือนไมล์แล้วก็มีปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาและแตรที่อยู่ในประกับทางด้านซ้าย ส่วนประกับทางด้านขวานะครับ ก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine ไฟฉุกเฉิน และปุ่ม Start มือ คือถ้าเราสังเกตใน Forza 350 และ ADV 350 จะไม่มี Idling Stop นะครับ ซึ่งผมมองว่าอย่างนี้นะ ในเครื่องยนต์ 350 ของทั้ง ADV และ Forza เนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหม มันจะต้องใช้พลังงานในการสตาร์ทค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเกิดเดี๋ยวเครื่องดับ เดี๋ยวเครื่องสตาร์ท เดี๋ยวเครื่องดับ เดี๋ยวเครื่องสตาร์ท มันน่าจะมีปัญหาในเรื่องของระบบไฟที่ไม่เพียงพอต่อการทำงาน แต่ว่าใน ADV 160 เนี่ย เนื่องจากมันมีขนาดของเครื่องยนต์ที่เล็กกว่า พลังในการปั่นสตาร์ทแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะใช้น้อยกว่า เขาเลยสามารถใส่ระบบ idling stop ให้กับรถขนาด 160 cc ได้ ถ้าเกิดเราสังเกตดูนอกจาก ADV 350 และ Forza 350 แล้ว สกูตเตอร์รุ่นอื่นๆ ที่เป็นพิกัด 300 cc ขึ้นมา ของยี่ห้ออื่นก็เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่มีระบบ idling stop หรือว่า start stop system แบบนี้ ส่วนตัวกุญแจนะครับ ทั้ง Forza ADV 350 และ ADV 160 ก็จะเป็นแบบ Smart Key หรือว่ากุญแจรีโมทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใน Forza 350 เนี่ยเขาจะมีเก๊ะทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ เก๊ะของเขาก็จะมีจุดชาร์จไฟมาด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ USB-C นะฮะ แล้วก็มีความลึกอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับโทรศัพท์มือถือผมนะฮะ อู้ไม่ใช่แค่ระดับหนึ่งหรอก ลึกมากนะครับ แล้วก็นอกจากมือถือแล้วก็ใส่ของอื่นๆได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวเก๊ะด้านซ้ายของ Forza เนี่ยจะไม่สามารถล็อกได้นะ ถ้าเกิดเราจะใส่ของมีค่าก็อย่าลืมเอาออกด้วยเวลาเราจอดรถ เก๊ะด้านขวาไม่มีนะครับ ส่วน ADV 350 นั้น เก๊ะทางด้านซ้าย ก็จะมีความจุอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็น้อยกว่า Forza นะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จมือถือมาให้เช่นกันนะครับ เป็นแบบ USB-C เหมือนกันนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย มันน่าจะมืดเนาะ น่าจะไม่เห็นกัน แล้วก็ไม่สามารถล็อกเก๊ะฝั่งด้านซ้ายได้เช่นกันกับ Forza นะครับ ส่วน ADV 160 นั้น ก็จะมีเก๊ะที่มีความลึกไม่เยอะมากนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเยอะมากเนาะ แล้วก็จุดชาร์จมือถือนั้นก็จะเป็นแบบ Type A นะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็ล็อกไม่ได้เช่นกันนะครับ ทั้ง 160 350 และ Forza ก็จะเป็นเก๊ะซ้ายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถล็อกได้ ส่วนตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใน Forza 350 และ ADV 350 นั้นมีความจุเท่ากันนะครับ ก็คือขนาด 11.7 ลิตร ส่วน ADV 160 มีความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่เล็กกว่านะครับ ก็คือ 8.1 ลิตร แต่ว่าในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ADV 160 เนี่ยมีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 45 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับ แต่ว่าใน ADV 350 และ Forza 350 นั้นมีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ราวๆ 29 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ ก็คือกินกว่าอยู่พอสมควรเลยแหละ ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ นี่คือไฮไลท์เลยแหละสำหรับ ADV 160 นั้นโช้คอัพด้านหน้าก็จะเป็น telescopic แกนโช้คขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีช่วงยุบที่เยอะมากๆเลยแหละ แต่ว่าใน ADV 350 นั้นจะเป็นแบบโช้คอัพ upside down นะครับ เป็นโช้คอัพตัวใหญ่เลยนะของทางโชว่า แล้วก็ชุดแผงคอของเขาจะมีแผงคอบนล่างนะครับ แล้วก็แผงคอบนก็จะยึดติดตุ๊กตาแฮนด์เพราะฉะนั้นในเรื่องของความแข็งแรงของระบบช่วงล่างของ ADV 350 นั้นจะมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก แล้วก็จะมีระยะยุบเยอะตามสไตล์ของ ADV ส่วน Forza 350 โช้คอัพด้านหน้าก็จะเป็นโช้คอัพแบบ telescopic แกนโช้คขนาดใหญ่ และชุดแผงคอเขาจะมีแค่ชุดแผงคอด้านล่างนะครับ แผงคอด้านบนจะไม่มีนะครับ หลักการทำงานของ Forza จะเหมือนกันกับของ ADV 160 เลย ส่วนระยะยุบนะครับของ Forza 350 เนี่ยเขาเป็นรถแนวทางเรียบเนาะเขาก็จะมีระยะยุบที่น้อยกว่า แต่ว่าวงล้อของ Forza 350 นั้นจะมีขนาดเท่ากันกับของ ADV 350 เลยนะครับ แต่ว่าตัวลายของล้อแม็กจะไม่เหมือนกันนะ จะเป็นคนละลายกัน ส่วนขนาดของยางของ Forza 350 ก็จะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 15 นะฮะ ส่วนไซส์ยางของ ADV 350 ก็จะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 15 เช่นกัน แต่ว่าลายของล้อแม็กจะไม่เหมือนกันเห็นไหม ของ ADV มันจะเป็นลาย CTT นะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับล้อซีลวด Forza 350 ก็จะเป็นซีห่างๆนะครับ ส่วนจานดิสเบรกใช้แบบเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นจานโตขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของจานอยู่ที่ 256 มิลลิเมตรส่วนตัวปั๊มเบรกก็เหมือนกันนะครับ ของ Forza ก็จะเป็นปั๊มนิชชินตัวโต 2 ลูกสูบ แล้วก็แน่นอนนะครับมีระบบ ABS มาให้ ส่วน ADV 350 เหมือนกันนะครับ ตัวจานไซส์ 256 เหมือนกัน ตัวปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มนิชชินตัวโต 2 ลูกสูบเหมือนกันนะครับ ถึงเขาจะเป็นแบบโช้คอัพหน้าแบบ upside down แต่ว่าตัวปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มแบบ axial mount เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายางจะแตกต่างกันนะครับ Forza เป็นยางทางเรียบเนาะ ADV ก็จะเป็นยางที่สามารถวิ่งทางดินได้ดีกว่า ส่วนใน ADV 160 นั้นแน่นอนนะครับ เนื่องจากตัวน้ำหนักรถเขาน้อยกว่ากำลังเครื่องยนต์เขาน้อยกว่า ไซส์ยางเขาก็จะเล็กกว่า ตัวยางของเขาจะเป็นเบอร์ 110/80 ขอบ 14 แล้วก็ตัวลายล้อแม็กก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับซีลวดนะครับ ก็คือเป็น CTT นะฮะ แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวไซส์ 240 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กกว่า Forza และ ADV 350 ส่วนปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชชิน 2 ลูกสูบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นปั๊มตัวเล็กกว่านะครับ ส่วนระบบช่วงล่างด้านหลังนะครับ ADV 160 เนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพแบบ sub tank นะครับ ส่วนตัวยางหลังของ ADV 160 ก็จะเป็นไซส์ 130/70 ขอบ 13 นะครับ ล้อหน้า 14 นิ้วเนาะ ล้อหลัง 13 นิ้ว แล้วก็ตัวลายยางก็ลึกนะครับ ลายดอกยางลึกอยู่เหมือนกันนะฮะ ระบบเบรกด้านหลังนะครับของ ADV 160 เป็นแบบจานดิสเบรกเดียว จานดิสเบรกก็จะเป็นไซส์ 220 มิลลิเมตร ส่วนตัวปั๊มเบรกหลังก็จะเป็นปั๊มนิชชิน 1 ลูกสูบ ใน ADV 160 เนี่ยจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ เพราะว่าระบบ ABS ของเขาจะมีแค่ล้อหน้า ล้อหลังจะเป็นเบรกแบบธรรมดา แต่ว่าใน ADV 350 นั้นจะเป็น ABS หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็โช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นแบบ sub tank เหมือนกันกับ 160 แต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ากันมากนะครับ ใหญ่กว่ามากๆเลยแหละ แล้วก็ยาวกว่ามากด้วย ส่วนตัววงล้อด้านหลังเพื่อรองรับกับตัวน้ำหนักรถ 180 กิโลกรัมก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากด้วยเช่นกัน ซึ่งไซส์ยางหลังของเขาก็จะเป็นไซส์ 140/70 ขอบ 14 นะครับ ล้อหน้าเป็น 15 นิ้วเนาะ ล้อหลังเป็น 14 นิ้ว แล้วก็ตัวลายยางก็จะเป็น ลายกึ่งทางดินนิดๆนะครับ ลุยได้นะฮะ แต่ว่าลุยได้ไม่เยอะมาก ไม่ถึงขั้นกับไปลุยแบบรถ Enduro ส่วน Forza 350 นั้น จะเป็นแบบอีกอย่างไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถทางเรียบเนาะ โช้คอัพด้านหลังของเขาก็จะเป็นโช้คอัพแบบไม่มี sub tank นะ เป็นโช้คอัพด้านใน สปริงด้านนอกสีดำนะครับ ส่วนตัวยางหลังก็จะเป็นยางไซส์เดียวกันกับของ ADV 350 นะก็คือไซส์ 140/70 ขอบ 14 แต่ว่าลายยางนั้นจะเป็นคนละอย่างเป็นรถเน้นทางดำนะฮะ เบรกด้านหลังนะครับของทั้ง ADV 350 และของ Forza ใช้ชุดเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นจานไซส์ 240 มิลลิเมตรแล้วก็ปั๊มหลังเป็นปั๊มนิชชิน 1 ลูกสูบเหมือนกันนะครับ ดีไซน์ของท่อไอเสีย จริงๆ เขาใช้เครื่องยนต์สเปคเดียวกันนะ แต่ว่าดีไซน์จะแตกต่างกัน ก็คือตัวการ์ดด้านนอกตรงนี้นะ ของ Forza 350 เขาจะทำให้มันออกแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวใช่ไหมแต่ว่าใน ADV 350 เนี่ยเขาก็จะมีครอบตรงปลายมาให้ ด้านข้างก็จะทำเป็นบวมๆใหญ่ๆ แล้วก็มี 2 สีเนาะทั้งสีดำด้านแล้วก็สีเงิน แต่ว่าทั้งแข้งเครื่องทางด้านซ้ายด้านขวา ชุดท่อน้ำชุดกรองอากาศสามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะว่าเครื่องยนต์มันเป็นสเปคแบบเดียวกันนะครับ ส่วนพิกัดของเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวเครื่อง 350 เนี่ยทั้ง Forza และ ADV เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ 1 ลูกสูบ CC จริงของเขาจะอยู่ที่ 329.6 cc ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบอยู่ที่ 77 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 70.7 มิลลิเมตรให้แรงม้าสูงสุดที่ 29 แรงม้าที่ 7,500 รอบ และแรงบิดสูงสุดที่ 31.5 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบ แต่ว่าใน ADV 160 นั้น ตัวเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นพิกัด 156.9 cc ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft แต่เป็น4วาล์วเหมือนกันนะ แล้วก็ระบายความร้อนเหมือนกัน ส่วนลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 60 มิลลิเมตรส่วนระยะชักก็อยู่ที่ 55.5 มิลลิเมตรก็คือเป็นลูกเล็กชักยาว ให้แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบ และแรงบิดสูงสุดที่ 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบ ส่วนในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็อย่างที่พูดไปเนาะของ ADV 160 อยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วน Forza และ ADV 350 อยู่ที่ 29 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร และราคาค่าตัวนะครับสำหรับ ADV 160 เนี่ยจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 104,600 บาทนะครับ ส่วน ADV 350 คันนี้ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่นธรรมดานะ เขาจะมี 2 รุ่นเนาะ ธรรมดากับรถซิงค์คันนี้จะมีราคาอยู่ที่ 191,900 บาท ส่วน Forza 350 คันนี้ก็จะเป็นรุ่นธรรมดาเหมือนกัน คือเขาก็จะมีทั้งรุ่นรถซิงค์กับรุ่นธรรมดาเหมือนกันกับ ADV 350 นั่นแหละ คันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 186,000 บาท Forza 350 ก็จะถูกกว่า ADV 350 อยู่ 10,000 เนาะ แต่ว่า ADV 160 จะถูกกว่า ADV 350 80,000 กว่าบาทเลย จากที่ไล่สเปคมาทั้งหมดเนาะ ทั้งราคาค่าตัว ทั้งเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ รูปลักษณ์ท่านั่งต่างๆเนี่ย เราก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่ารถแต่ละรุ่นมันถูกออกแบบมาประมาณไหน ก็คืออย่าง ADV 160 เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เน้นใช้งานในเมืองด้วย เน้นเดินทางด้วยแต่อาจจะใช้ความเร็วที่ไม่สูงมาก ยืนพื้น 80 ถึง 100 มีลุยได้บ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ลุยบ่อย แล้วก็ไม่ได้เดินทางไกลบ่อยๆ เน้นใช้งานในเมืองเป็นหลัก เพราะว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกกว่า ประหยัดน้ำมันมากกว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าระบบหล่อลื่นต่างๆ ก็จะถูกกว่าไซส์ 350 Forza 350 ก็จะเป็นคนที่ชอบในสไตล์เน้นความเร็วขึ้นมาอีก แต่ว่าเน้นในการใช้งานในเมืองอยู่ เดินทางไกลได้แบบสบายๆ แล้วก็มีความสะดวกอย่างตัวชิลใช่ไหมสามารถปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้เลย ก็จะวิ่งในเมืองปรับต่ำวิ่งเดินทางไกลปรับสูง กระจกมองข้างซ้ายขวามองเห็นได้ชัดเจนเป็นอย่างมาก ส่วนราคาค่าตัวก็จะแพงกว่าตัว 160 ใช่ไหมอยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาท แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาก็จะแพงกว่า แล้วก็อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ ล้อเบรกยางผ้าเบรกแม้แต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะแพงกว่า แต่ว่าก็แลกมากับสมรรถนะของเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างที่ดีกว่า 160 เนาะ แต่ว่ามันก็หนักกว่านะ ขี่ในเมืองก็จะไม่คล่องตัวเท่ากับเครื่อง 160 แต่ว่าเดินทางไกลก็จะดีขึ้นมากว่า ส่วน ADV 350 นั้นก็จะเป็นคนที่มัดรวมระหว่างข้อดีของ ADV 160 และข้อดีของ Forza 350 เข้าด้วยกันนะครับ กลายเป็น ADV 350 นะฮะ ก็คือว่าสามารถขี่ลุยได้เดินทางไกลได้ อาจจะขี่ในเมืองไม่ได้สะดวกเท่ากับ Forza หรือว่า ADV 160 แต่ว่าขี่ทางไกลโดยเฉพาะทางที่มันเป็นหลุมเยอะเป็นทางที่ไม่ดี หรือทางดินก็สามารถไปได้นะครับ เพราะว่าระบบช่วงล่างเขาจะมีช่วงยุบที่มากกว่า Forza 350 แล้วก็ตัวแฮนด์เนี่ยมันจะกว้างกว่าทำให้สามารถควบคุมตัวรถได้สะดวกมากกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจรถทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ก็โทรศัพท์มาติดต่อสอบถามกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อเนาะแล้วก็เนื่องจากปัจจุบันนี้มันเป็นระบบออนไลน์เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ในสกลนครก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรายละเอียดในการซื้อนอกพื้นที่นั้นเดี๋ยวโทรศัพท์มาสอบถามทางฝ่ายขายเขาดีกว่าเนาะในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกัน ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเดี๋ยวเราคอยไปติดตามกันอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ